เมื่อก่อนชีวิตวิ่งกับเวลานะคะ ตอนนี้เดินรักษาสุขภาพต้องมานั่งรอเวลา โอ้ย บอกเลยจริงๆ อารมณ์นี้ไม่ชอบเลยพี่น้องขา นะ ตอนนี้มานั่งรอเจอหมอเนาะ อากาศดีนะคะ วันนี้วันพุธเนาะ เด็กเลิกครึ่งวัน ยายจ๋าก็จะไปหาหมอตอน 10 โมง ใกล้แล้วนะคะ ตอนนี้เหลืออยู่ 10 นาที แล้วก็ 10 โมงครึ่งเตลิดเข้าบำบัดนะคะ ยืดเส้น เอาจริงนะเนี่ย หงอยๆเหงาๆ ถ้าคนเราไม่มีงานทำเนี่ย พูดถึงตัวเองนะคะ คนเคยตื่นมารีบๆเร่งๆกับลูก แล้วก็ วิ่งขึ้นรถเมล์ไปทำงานก็วิ่ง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 แต่ ได้พลังทั้งวันได้พูดได้คุยนะคะ ได้ทะเลาะกันบ้างเนาะ กลับมาบ้านก็รับหน้าที่มาถึงเคลียร์ตัวเอง เคลียร์ลูก เคลียร์ผัว พักขึ้นนอน มันเป็นเวลาที่ไปไวเหมือนกัน เป็นเวลาที่ไปไว และเป็นเวลาที่ ไม่มีเวลามานั่งหงอยเหงา แต่วันเนี้ย วันที่เราต้องมายอมรับ สภาพตัวเองแล้วเดินรักษาสุขภาพ รอเจอหมอ รอเจอบำบัด รอตรวจสุขภาพ โอ้ย หงุดหงิดพี่น้องเอ้ย ผู้ใดเป็นอย่างยายจ๋าแด่พี่น้องค่ะ อยู่บ่ได้แท้ๆเด้นี่ ชีวิตแบบนี้แหม <laughs> แล้วยิ่งหนึ่งสิ่งสำคัญเนาะ มีคนป่วยในบ้านด้วย ตัวเองด้วยนะคะ ประคับประคองกันไป อารมณ์ขึ้น อารมณ์ล่องอยู่เรื่อย หงุดหงิด ตอนนี้มานั่งรอทางเดินนะคะ เดี๋ยวก็หมอก็อยู่ทางโน้นเนาะ ยังไม่ถึงเวลาเข้า ช่วงตั้งแต่โควิดมา เขาไม่ให้เข้าไปนั่งรอข้างในเดี๋ยว เราต้องรอข้างนอกจนถึงเวลา กดออดแล้วเขาก็ถึงจะเรียกเข้าไปนะคะ พี่น้องคะ นี่แหละคือชีวิตในต่างแดน หงอยๆเหงาๆ เหมือนเดินเศร้าอยู่ในเมืองผีดิบเพียงผู้เดียว มีแสงแดดก็ถือว่าโอเคนะคะ พี่น้อง <laughs> พร่ำอีกแล้ว พร่ำอีกแล้วเนาะ วันนี้วันพุธเดี๋ยวเด็กก็กลับมา เข้าบ้านก็ยุ่งๆวุ่นๆหน่อย เนาะ โอ้ย ท้องฟ้าสวยงามจริงๆ ท้องฟ้าสวยงามจริงๆ สดชื่น แต่ระวังนะคะ อากาศอันตราย เห็นบอกอาทิตย์นี้จะขึ้นถึง 22 ยายจ๋าเดิน ยายจ๋าก็ ดึงหมวกใส่หัวอยู่เนาะ ก็อบๆร้อนๆ เปิดเข้าเปิดออก คอยังเจ็บอยู่ วันนี้เดี๋ยวจะขอยาแก้ไอ เปลี่ยนยาแก้ไอเนาะ เพราะที่เนี่ยครั้งแรกเขาจะให้ยาแก้ไอแบบอ่อน ผ่านไป1อาทิตย์ ถ้ายังไม่ดีเขาก็จะเปลี่ยนขึ้นเป็นยาแรงให้นะคะเป็นปกติเนาะเขาจะไม่สตาร์ทให้อย่างแรงเลยทันที แล้วเราก็ซื้อเองไม่ได้ด้วยอันนี้ก็สำคัญนะคะพี่น้องคะไม่ว่าอะไรทางนั้นไปตามขั้นตอน ไปตามขั้นตอนของเขาไม่เหมือนเมืองไทยเราจี้ ปั๊บแบบอย่างแรงเลยฉีดยาเลยหรือว่าอะไรเลยอย่างเงี้ยมันได้เลยนะคะแต่ที่นี่มันไม่ได้เนาะ ปะหาหมอกันก่อนเนาะถึงเวลาแล้วเดี๋ยวมาคุยกันต่อนะคะว่าหมอจะว่าไงวันนี้ กลับมาถึงบ้านนะคะหลังจากไปหาหมอเนาะมาอัปเดตหน่อยนะคะ ลุกขึ้นมานั่ง รัดเข็มขัดนิดนึง <laughs> โอ้ยเหงือไหล <coughs> ได้ยาแก้ไอมาเพิ่ม ได้ยาแก้ไอมาเพิ่มนะคะให้เขาให้กินเช้ากับ บ่ายเที่ยงเนาะเพราะตอนเย็นอย่ากินโดยเด็ดขาดไม่งั้นไม่ได้นอนเพราะว่าเขาจะ เอา <coughs> ละลายเสมหะของเราออกมาจากปอดนะพี่น้องคะ วันนี้เขาก็เลยให้กินเลยแล้วก็บ่ายสามกินอีกที โอ้ ลูกอมนะ แถมชา <laughs> มีแต่ยากับยานะคะแก้ไอเนาะแค่นี้ก็ตกไปเกือบ30กว่ายูโรแล้วนะ คักหลายช่วงนี้มีแต่จ่ายกับจ่าย รายได้รายรับลดรายจ่ายเพิ่มนะมามองกันวันนี้ยายจ๋าได้อะไรมา จากจดหมายหมอเนาะ ไอ้สองใบนี้นะคะอันนี้เช็คเกี่ยวกับหัวกับหูกับตา เกี่ยวกับคือวิกก็คือน้ำในหูไม่เท่ากันทุกอย่างตรงนี้ วันที่8 November นะคะคือเดือนหน้าเนาะ อันนี้เป็นของวันที่28เกี่ยวกับ กระดูกเสื่อมและคล้ายๆข้อต่อกระดูกนะ วันนี้ได้มาเพิ่มก็คือ อาจจะได้เช็คสะโพก ที่กระดูกทับเส้นสันหลังตรงสะโพกที่เดิมที่มันปวดแล้วเดินชาลงขานะคะอาจจะได้ฉีดยาอีกรอบอันนี้ต้องโทรนัดก่อนนะให้เบอร์มานะคะ ต้องโทรนัดใหม่ อันนี้คิวของพวกนี้เราเปิดแกะไม่ได้เป็นของหมอที่ส่งโรงพยาบาล ให้เราล่ะ <laughs> งานนี้เอาจริง เป็นช่วงที่แบบ ต้องเอาจริงแล้วคุยกับหมอหมอ ทำงานไม่ได้ทำงานมา1 เดือนเนี่ยเงินลดไป เยอะเลยเสียดายมันก็ปกติหรือเปล่าเธอต้องเอาตัวเองก่อนไหมอ่ะ หรือว่าจะปล่อยให้ลากหนักกว่านี้สภาพนี้เธอยัง รั้นไม่ฟังฉันก็ไม่ต้องมาหาฉันพะนะ <laughs> โอ้ย แล้วทีนี้ไอมาเพิ่มด้วยเนาะเขาก็เลยเพิ่มยามาให้ยายจ๋ากินอีกอย่างหนึ่งนั่นมันก็หมดไป2 ขวดแล้วคิดดูเขาให้กิน3 เวลายายจ๋ากินมันทุกเวลาไอ <laughs> โอ้นะอ่ะช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วง ดูแลสุขภาพตัดใจนะคะเสียดายเงินหรือว่าจะเสียดายชีวิตหรือเสียดายสุขภาพตัวเองนะคะอันนี้คือสิ่งหนึ่งเนาะน้องสาวก็เข้ามาเมื่อเช้านะคะมาวัด มีคนมาวัด rullstol ก็คือเก้าอี้รถเข็นคนป่วยของปู่ เขาก็ยังแกล้งแซวยายจ๋า เธอไอเหมือนปู่เลยไอเสลดถามหมอเช็คมะเร็งด้วยนะวันนะยายจ๋าเลยว่าไปนี่ <laughs> เขาหยอกอะนะยังรู้ว่าหยอกอยู่เธอแค่นี้ฉันก็เครียดพอแล้ว เธอยังมาทำให้ฉันเครียดอีกจะต้องส่งโรงพยาบาลบ้าไหมหัวเราะใหญ่เลยนะคะน้องสาว ไปละ ไปละเนาะ <sighs> บอกทุกคนจริงๆเลยนะคะพี่น้องขา เจ็บเล็กเจ็บหน่อยให้โวยวายไว้ก่อน อย่าปล่อยให้นั่น เพราะหมอนี่ย้ำของยายจ๋าเลยว่าตอกย้ำเลยว่า ก็เธอปล่อยตัวเองหนักเองจริงๆโรคภัยของเธอโอเคหัวเนี่ยมันเป็นสิ่งใหม่นะคะแต่สำหรับเส้นหลังกับเส้นก้นเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เธอมีมาอยู่แล้ว เธอไม่เอาจริงเอาจังห่วงแต่เสียดายเงินขาด ตอนนี้ต้องรับสภาพอดทนให้ได้ ดูแลให้ได้นะคะ ให้มันผ่านให้จริงๆอย่าห่วงแต่งานห่วงเสียดายเงินตายไปใช้ไม่ได้อ่ะอุ้ย หมอบอก <laughs> นะ สู้ๆกันไป ไปนวดมาก็งอมๆอยู่แต่ว่าหมอ บำบัดยืดแต่เอวอย่างเดียวเลยนะคะตรงสะโพกลงไปหาขาอย่างเดียวหัวเขาไม่แตะเลยเพราะว่าเขา อยากรอฟังผลเช็คก่อนนะพี่น้องคะวันนี้วันพุธเด็กๆก็เลิกครึ่งวัน ยาดาไม่สบายไม่ได้ไปโรงเรียนเนาะ ก็ลูกชายอิ่มเรียบร้อยขึ้นไปข้างบนปู่ก็กินอาหารกลางวันเสร็จแล้วนะก็เลยมานั่งคุย อัปเดตอาการวันนี้ นะคะเนาะ <sighs> ไม่รู้จะว่ายังไงเอาจริงนะทำงานเหนื่อย ยังสดชื่นกว่าความรู้สึกยายจ๋าตอนนี้เลยถามว่าเสียดายเงินไหมไอ้ตรงนั้นมันก็เป็นจุดหนึ่งแต่ก็ไม่ใช่นั่น มันรำคาญตัวเอง อารมณ์หงุดหงิดในหัว ในร่างกายของเรานี่แหละข้างในเนี่ยมันไม่ได้ถึงกับจะหนักแต่มันก็ทำอะไรไม่ค่อยได้ นะคะมันไม่ได้ถึงกับจะต้องล้มหมอนนอนเสือหรือว่าเป็นโรคร้ายอะไรนะคะแต่มันทำให้รำคาญ มันไม่สดชื่นมันไม่กระปี้กระเป๋า <laughs> โอ้ยแก่แล้วจริงๆเนาะอย่าลืมดูแลสุขภาพกันนะคะอาการแบบนี้ก็หลายเรื่องราวเนาะก็มาดูกัน นะรักษาไปยายจ๋าจะรักตัวเองให้มากกับคำพูดหลายคนที่ตอกย้ำซ้ำเธอก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะคะสามียิ่งบอกเลยว่าเอาให้มันจริงมันจัง นะเมื่อวาน นัดหมอให้เมีย ให้คิดให้ดี บ้านเธอก็ปล่อยวางได้เยอะแล้วเงินก็ใช่ว่าเธอจะไม่มี ตรงนี้เธอต้องคิดเอาตัวเองให้จริงจังแล้ว ทำไม่ได้ก็คือทำไม่ได้ จะมาลากตัวเองไปแล้วก็มานอกล่ำลี่ล่ำไรสงสัยจะรำคาญว่าเมียแรงอยู่เหมือนกันนะเมื่อวาน เอาวิกไปทาคอให้ทายาหม่องต้มน้ำขึ้นไปให้นะคะ ถ้าได้ว่าขึ้นมา เงียบๆแบบนั้นนะถ้าได้ขึ้นมายายจ๋าดังวัดวัดนี่จะต้องหยุดฟังเหมือนกันนะ เห <laughs> ตุผลล้วนๆ เหตุผลล้วนๆนะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง ดูแลเมียป่วยนานรำคาญแล้วหรือเปล่านะ <laughs> ยายจ๋าบอกเธอรำคาญฉันแล้วเหรอ เขาบอกว่าไม่ใช่อยากให้หายจริงๆว่างั้นถามว่าหาย300ฉันเสียดายมากเลยที่รักหลายเดือนไปก็เพิ่มหลายร้อย เอาไว้ให้แม่ฉันใช้ หยุดคิดในตรงนี้ <laughs> เขาว่า นอน อย่าใช้สมอง <laughs> โอ้ฝรั่งสั่งกาเด้อ ขึ้นเสียงกับเมียวะนะโอ้ยแล้วก็มีการหันมาจุ๊บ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 แบบกลัวเมียโกรธแล้วกลัวเมียปี๊ดนะ <laughs> อ่ะโอเค สิ่งที่เขาหวังดีเราก็ต้องเข้าใจนะคะเนาะเราโชคดีมากมายเจ็บป่วยก็มีคนดูแล ถึงแม้ดูแลเข้าที่เขาทำได้นะคะจะให้เหมือนกับที่เราดูแลเขาทุกอย่างมันเป็นไปไม่ได้นั่นคือนิสัยของฝรั่งเนาะอีกอย่างเรากินยากเองใช่ไหมหลายสิ่งหลายอย่างเรายากเอง เนาะ อีกหนึ่งนะพูดตรงๆเลยในตอนนี้คือเนี่ยยายจ๋าต้องมานั่งอยู่ในครัว ปู่ทีวีดังดัง พอเราบอกก็ผ่อนนะแป๊บเดียวก็ขึ้นอีกถ้าเราพูดบ่อยแล้วแกก็จะหงุดหงิดเนาะ กับคนแก่มีคนป่วยในบ้านไอ้เราก็ไอ ไอ้ตัวแกก็ไอ <laughs> แล้วแกไอแกก็คอย นั่นสลิกแบบกระแทกแรงๆแล้วมันทำให้ กระแทก ตัวยายจ๋าหัวใจยายจ๋าแล้วมันก็ปึ๊บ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 ขึ้นน่ะ เอาจริงยายจ๋าพยายามตั้งสติคือถ้าหลบอยู่ตรงนี้ก็คือส่วนของเรา ไม่งั้นยายจ๋าก็ขึ้นไปอยู่ข้างบนหรือออกไปทำอะไรนะคะ เพื่อที่จะช่วยเหลือตัวเองเมื่อกี้นี่ไปนวดมาก็เดินรอบหมู่บ้านเนาะนวดไปหาหมอ10 โมงเข้า10 โมงออกจากหมอ 10 โมงครึ่ง ก็ไปที่นวดกิน เรียกแต่นวดติดปากนะคะบำบัดเนาะยืดเส้นยืดกระดูก หลังจากออกมาก็เดินเล่นไปซื้อยาแก้ไอ เข้าร้าน ขายยานะคะแล้วก็เดินเล่นรอจนเด็กเลิกเที่ยง ตามลูกชายมาลูกชายถีบจักรยานลืมไป นางก็ไม่รอก็เลยบอกให้ลูกถีบจักรยานกลับบ้านก่อน ยายจ๋าก็เดินรอบไปนู่นเพื่อที่จะได้สดชื่นอากาศดีอยู่แต่ก็ปิดนะ เพราะว่าไอ อากาศดีแต่ลมแรงนี่แหละอากาศแบบนี้แหละที่ทำให้ป่วยง่ายยาดาก็เห็นบอกว่าไอไม่สบายไม่ได้ไปโรงเรียนน้องไอก็ไอไอเหมือนกันถึงบอกว่าเวลาตอนนี้จะต้องปิดคอแหละ นะคะเนาะคลิปนี้ก็มาอัปเดต ช่วง โปรโมชั่น <laughs> อะไรนะเข้าคิวนัด หาหมอโรงพยาบาล นะคะทีนี้ถ้าเกิดว่าอันนี้ตรวจเสร็จแล้วไม่รู้ผลเขาจะมายังไงเนาะมาดูตามกันแต่ส่วนสุดท้ายเนี่ยถ้าตรวจเสร็จก็อาจจะได้ฉีดยาแล้วอาจจะได้เดินบำบัดที่โรงพยาบาลนะคะไปยืดเส้นยืดสายที่นู่นเหมือนครั้งที่แล้วมันจะเหมือนกันไหมก็มาติดตามกันเนาะแต่โรงพยาบาลนี้จะเข้าประจำเกี่ยวกับ กระดูกทับเส้นสันหลังตัวนี้อยู่แล้วนะคะนี่คือจะไปเจอหมอคนเดิม สองอันนี้ไปเจออีกหมอนะคะ อ่ะว่ากันไปถึงเวลาแล้วเราก็ต้องดูแลเนาะ ปล่อยวางนะคะปล่อยวาง <laughs> เก็บกรรมมากอะไรนะคิดมากฟุ้งซ่านมาก เดี๋ยวมันจะแย่ยิ่งหัวสมองมันเกี่ยวกับหัวสมองด้วยมันทำให้ยายจ๋า ปี๊ดเร็ววูบเร็วนะคะเส้นคอเนี่ยมันยังติดอยู่สะบักหลังเวลาเมื่อวานเนี่ยจะเดินแล้วหลอนเงย ขึ้นดูสามีแขวน ผ้าม่านข้างบนห้องเนาะเพราะยายจ๋าตัดไว้ก็ให้สามีเป็นคนเอาขึ้นแขวน เรานั้นไม่เสร็จทีนี้ยืนดูเขาหลอนหกขึ้นโอ้โหเจ้าเอ้ยเวลาเราลุกขึ้นเนี่ยแบบเผลออะ เงยขึ้นสูงแล้วคอพับอะ โอ้โหบอกว่าเซแต๊ดแต๊ดแต๊ดเลยนะ เหมือนจะตกเรือเลยนะคะพี่น้องคะ เนาะ เฮ้ยเอาจริงๆไม่หมดคำจะเว้านะคะ อ่ะเฝ้าดูแลตัวเองละกันรอบนี้ไปแล้วพี่น้องค่ะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ถ้าช่วงนี้อารมณ์วิดวิดบึ้มบึ้มก็ขอโทษขออภัยนะคะแล้วก็ขอบคุณเนาะมี FC inbox มาทาง เพจนะคะอยากพูดคุยด้วยช่วงนี้ยายจ๋าขออนุญาต คุยโทรศัพท์ไม่คุยโทรศัพท์กับใครก่อนนะคะเนาะมีอะไรก็เขียนข้อมูลไว้ใน Messenger ถ้ายายจ๋าเรียบเรียง แล้วเดี๋ยวจะเอามาเล่า ส่งต่อเรื่องราวเผื่อมีประโยชน์นะคะนี่ขอบคุณมากๆเลยเพราะว่าช่วงการคุยพูดคุย ยายจ๋ายัง มานั่งคุยนานๆหรือว่าเขาเรียกอะไรอะ สมองเรายังไม่นิ่งพอที่จะมาฟังปัญหา หรือว่ายังรับตรงนี้ไม่ได้นะคะพี่น้องคะก็ขอความเห็นใจไว้ณที่นี้นะคะเนาะถ้าว่ามีข้อมูลอะไรก็เขียนไว้เลยใน inbox หรือใน Messenger ไว้ให้ยายจ๋าแล้วเดี๋ยวยายจ๋าจะเรียบเรียงถ้าเกิดว่าสุขภาพหัวเส้นคอตึงหายหรือดีขึ้นยายจ๋าก็จะ ย้อนคุยกับทุกๆคนนะคะ มีพี่ๆหลายๆคนเลยที่จะอินติกไว้ให้เขียนข้อมูลไว้ก็หลายเรื่องราวเรื่องเครียดๆหนักๆยายจ๋าก็ยังปล่อยไม่ได้เพราะเวลาเราพูด แล้วความรู้สึกที่เราไปกับเรื่องของเขาเราก็รู้สึกแย่ รู้สึกแบบมันเก่งไปหมดเลยทีเนี้ย มันงอมกับตัวเองนะคะพี่น้องคะเดี๋ยวก็จะค่อยๆเนาะ ส่งต่อเป็นพลังกำลังใจให้สาวๆนะคะขอบคุณมากๆเนาะแล้วก็ขอโทษขออภัยไว้ณช่วงนี้ ที่ยายจ๋าไม่ค่อยสะดวกไม่ได้สะดวกรับสายและคุยกับเพื่อนๆพี่ๆแล้วก็ขอบคุณทุกๆ Messenger ทุกๆข้อมูลนะคะของ FC ที่ส่งมาให้เนาะขอบคุณมากๆจริงๆจากใจยายจ๋ามีความสุขที่สุดที่ได้อ่านคอมเมนต์พี่น้องทุกคน นะคะไม่ว่า FC ใหม่ FC เก่าที่เข้ามา เนาะอย่าลืมดูแลสุขภาพกันอย่าให้ตัวเองสะสมความเจ็บเล็กเจ็บน้อยกินแต่ยาเหมือนยายจ๋านะคะพออายุมากขึ้น มันน็อกขึ้นมาเหมือนคล้ายๆมันผลักมันดันมันโผล่ขึ้นมาทีเดียวตัวเรารับไม่ไหวก็งอมเหมือนกันนะคะพี่น้องคะเนาะมีเงินสุดท้ายเอามานั่งรักษาตัวเองเพราะฉะนั้นเราเริ่มต้นทำงานเราก็ดูแลตัวเองรักษาตัวเองไปพร้อมกับทำงานดีกว่าเอามันให้พอดี มากเกินไปตัวเราก็แย่นะคะยามแย่ถ้าเกิดว่าแย่ยามแก่อย่างเงี้ยยามมีอายุแล้วทีเนี้ยเราไม่มีเงินทองที่เก็บไว้คิดว่าตัวเองยังไหวอยู่อันนั้นยิ่งจะลำบากนะคะ เนาะขอให้ทุกท่านเข้าใจ ขอให้ทุกท่านมีพลังและก็ขอให้ทุกท่านวางแผน ดูแลกายดูแลใจดูแลสุขภาพเราไปพร้อมๆกับดูแลครอบครัวทางเมืองไทยนะคะพี่น้องค่ะขอบคุณมากๆค่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ